สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะ เดี๋ยวผมไลฟ์บรรยากาศเลยครับตอนนี้เราเมื่อวานนะครับผมไปที่สวนผลไม้จันทวิสูตรครับไปหาคุณปลัดแก้วและคุณรัตน์นะครับเพื่อ ไปนำยอดพันธุ์ต้นพันธุ์นะครับที่ดีลกับคุณลุงปลัดแก้วไว้นะครับว่าสายพันธุ์ที่อยากจะได้มาเพื่อจัดจำหน่ายให้กับเพื่อนสมาชิกที่สนใจ สายพันธุ์หายากๆทั่วประเทศที่สวนจันทวิสูตรปลูกและให้ผลผลิตมาแล้วนะครับ เรียกว่า confirm แล้วนะครับ วันนี้นะครับผมเอาต้นมากำลัง เมื่อวานไปมานะครับกำลังลงกำลังลงนะครับ ก็ใช้คำว่า มีหลายสายพันธุ์มากนะครับก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวเราตั้งตั้งเรียงอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมีการ จัดจำหน่ายกันอีกทีหนึ่งนะครับต้องบอกว่าใครสนใจสามารถสั่งซื้อจองฝากไว้ได้เลยนะครับณตอนนี้นะครับต้นพันธุ์ที่ผมมาอ่าตรงนี้ก็คือ ดี หนึ่งศูนย์หนึ่ง ดี หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับไม่ใช่ ไอ โอ ไอ นะ ไอ โอ ไอ จะเป็น ดี หนึ่งหกแปด ถ้าคุณอยากได้ ไอ โอ ไอ ผมมีอยู่แล้วแต่อันนี้คือ ดี หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วที่มีนะครับมีมาตอนวันที่ผมนำมานะครับเพื่อ พร้อมในการจัดจำหน่ายแล้วก็คือเดี๋ยวเราจะพ่นยาดูแลบำรุงนะครับให้มันเข้าสไตล์ไม้ของลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้แบบนี้นะครับ ให้สไตล์ไม้เรานะครับ แล้วตอนนี้นะครับที่ที่ที่ได้ยอดพันธุ์มาเลยนะครับจากต้นเลยนะ ก็คือ ก็คือนะครับ มี กบทองคำคมบาง นะครับ มี ดี หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ มี ห้าลูกไม่ถึงผัว อ่ามีห้าลูกไม่ถึงผัวด้วยนะครับ มีพันธุ์ทุเรียนที่ชื่อว่าทองแดงนะครับทองแดงด้วยนะครับ มีพันธุ์ทุเรียนที่ชื่อว่าฝอยทองนะครับ มีพันธุ์ทุเรียนชื่อว่าเพียงพรนะครับ เมล็ดพงพันธุ์ครับ แล้วก็เปรังกิเปรังกินะครับถ้าชื่อภาษาไทยเขาเรียกว่าทุเรียนสายลุงนะครับสีเขาจะสวยมาก สีเขาจะมีความสวยมากนะครับเป็นทุเรียนนอกเป็นทุเรียนนอก ทุเรียนนอกเขาจะเรียกว่าเปรังกินะครับซึ่งต้นพันธุ์มาบ้างแล้วนะครับ เปรังกิน่าจะมีไม่เยอะสำหรับคนที่สนใจเท่านั้นนะครับน่าจะเป็นช่วงหัวบนหัวบนนั่นนะครับ แล้วก็มีบ่อเวมานิดหน่อย แต่บ่อเวอาจจะต้องเลี้ยงสักพักหนึ่งนะครับก็เพื่อสมาชิกท่านใดที่สนใจซื้อก็ สอบถามได้เลยนะครับนี่อันนี้เปรังกิครับมาแล้วอันนั้นบ่อเว บ่อเวครับ อันนี้ทองแดงนะครับ ทองแดง มีหลายตัวครับ นี่ ตอนนี้เป็นสไตล์ที่นำมานะครับเดี๋ยวเราจะ เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงแบบสไตล์ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กันคุยกันอย่างนี้นะ คือแข็งแกร่งนะครับอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่เรียกว่าแสงจัดสุดๆอยู่ในปะรำที่เรียกว่าดูเงาแล้วกันดูเงาแล้วกันเห็นไหมเห็นเงาไหมแสงจัดสุดๆนะครับ ร้อนมากๆดูเงาดูเงาอย่างนี้เลยนี่สแลนไม่ได้ช่วยให้เย็นขึ้นเลยนะครับ คือแค่นิดหน่อยเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม้ที่เราเลี้ยงนะครับผมจะมาตั้งตรงนี้เลยให้มันแกร่งเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวลงเสร็จเนี่ย เราจะพ่นยา พ่นยาตามสไตล์สูตรสวนลุงหมูตุ้ยพันไม้นะครับก็จะมีป้องกันเชื้อรากำจัดดีกว่า กำจัดและป้องกันเชื้อรากำจัดและป้องกันแมลงนะครับ แล้วก็มีฮอร์โมนช่วยนิดหน่อยนะครับ ก่อนที่เราจะทำการอัปเกรด นะครับการอัปเกรด เพื่อให้มันพร้อมกับการจัดจำหน่ายให้กับเพื่อนสมาชิกเพราะฉะนั้นณปัจจุบันตอนนี้นะครับ ต้นพันธุ์ชุดนี้ ผมบอกแล้วเสมอว่าถ้าคุณซื้อกับเรา คุณจะ ได้แหล่งที่มาที่ชัดเจน ตรงปกแน่นอนนะครับ กับเราลุงหมูต้นไม้นะครับ ชุดนี้มาจากสวนจันทวิสูตรเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนสมาชิก รู้จักสวนนี้อยู่แล้วนะครับสวนนี้เป็นทุเรียนที่ปลูกทุเรียนใช้คำว่า มีมากกว่าสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้มีอีกเยอะนะครับขณะเรานะครับเป็นผู้จำหน่ายสายพันธุ์ที่มีทุเรียน มากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบสายพันธุ์ ยังจะต้อง ยอมแพ้สวนจันทวิสูตรนะครับที่คุณลุงปลัดแก้วเขา เก็บรวบรวมและผลิตเพิ่มเติมเป็นสายพันธุ์ใหม่ๆใช้คำว่า มีมากกว่าเราเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นพันธุ์เนี่ยนะครับคุณลุงกว่าที่จะ ดิวกับลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับเพื่อเพื่อนำเพื่อทำยอดมาจำหน่ายเนี่ยนะครับ จะต้องผ่านการที่เรียกว่าปลูกแล้วได้ลูกแล้วด้วยนะ ต้องได้ลูกแล้ว confirm แล้วว่ามันใช่มันถูกต้องมันตรงนะครับ ถึงทำยอดพันธุ์ออกมาได้นะครับเพราะฉะนั้นยอดพันธุ์ที่มาชุดนี้ผมพูดเลยนะว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นห้าลูกไม่ถึงผัวเนี่ยหรือพันธุ์อื่นๆที่ผมนำมาเนี่ยนะครับ ตรงตามสายพันธุ์ตรงปกแน่นอน ไม่อยากใช้คำว่าพันธุ์แท้นะครับเดี๋ยว มันจะเป็นการว่าเวอร์ไปใช้คำว่าตรงปกแน่นอนนะครับแต่คำว่าตรงปกผมคือแท้ชัวร์แน่นอน มีลูกให้กินแน่นอนเห็นลูกแล้วแน่นอนเห็นต้นแม่แล้วแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นอีกครั้งนะต้นที่มาในวันนี้นะครับต้นที่มาในวันนี้เป็นพันธุ์ทุเรียนที่ หายากนะครับหายากไม่ว่าจะเป็นกบทองคำบ้านคมบางนะครับที่เรียกว่าอยู่ในสายเข้มข้นดุดันนะครับ แล้วก็ ดี หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับอันนี้ตัวใหม่ของที่สวนเลยนะเพราะว่าปกติผมมี ไอ โอ ไอ อยู่แล้วนะครับ ไอ โอ ไอ คือ หนึ่งหนึ่งเก้าแปด อันนี้คือ ดี หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ทองแดง แล้วก็ฝอยทองที่เพื่อนสมาชิกตามหามากเลยนะครับผมก็เลยบอกว่าคุณลุงแบบ ผมอยากได้ยอดพันต้นนี้บ้างเลยคุณลุงเดี๋ยวจัดให้นะครับ หายากนะครับฝอยทองแล้วก็เพียงพรนะครับเพียงพรนี่ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณจะกินเพียงพรในประเทศไทยสักสวนหนึ่งนี่ต้องมาจากสวนนี้เลยนะครับ เมล็ดพงพันธุ์เช่นกันครับ แล้วก็พันธุ์ที่เรียกว่าเปรังกิเนี่ยนะครับ เปรังกิเนี่ยผมเคยกินแล้วนะครับคือรสชาติสีของเขาเนี่ยสวยมาก เพื่อนสมาชิกงงๆก็ลอง search อินเทอร์เน็ตดูนะครับ ทุเรียนเปรังกิ ทุเรียนเปรังกิครับเป็นทุเรียน ทุเรียนที่เรียกว่าถ้าเป็นชื่อของคนไทยเรียกกันคือทุเรียนสายรุ้งนะครับทุเรียนสายรุ้งเป็นทุเรียนสีที่ เป็นสายรุ้งเลยนะอ่ามีมานิดหน่อยมีมานิดหน่อยสำหรับคนที่อยากจะปลูก หายากๆนะครับ เป็นสายพันธุ์ import นะครับแล้วก็มีบ่อเวมานิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ตรงนี้นะครับยอดพันธุ์อยู่ประมาณตรงนี้นะครับเลี้ยงเดี๋ยวเราเอามาเลี้ยงฟูมฟักนะครับแล้วส่วนราคา ราคา เดี๋ยวเพื่อนสมาชิกที่สนใจนะครับคุณ add ไลน์ไปร้านนะครับเพราะว่าภรรยาผมเขาน่าจะแจ้งแจ้งราคากับทีมทีมขายให้ละ ส่วนตัวผมเองยังไม่รู้ราคา แต่คาดว่า เอานะว้าวแน่นอนอะราคานะครับว้าวแน่นอน อันนี้คืออะไรเอ่ย
คมบาง
คมบางอ่ากบทองคำคมบาง นะครับเดี๋ยวเราจะเอามาเลี้ยงให้แข็งแกร่งเลยแข็งแกร่งเลยเนี่ยนี่ดูสไตล์ไม้ ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับแบบนี้เลยแข็งแกร่ง นะครับอันนี้เป็นหมอนทองนะครับที่เพื่อนสมาชิกทั่วประเทศไว้วางใจมาซื้อกันมากมายช่วงนี้จะเป็นลูกค้าในพื้นที่เยอะมากและต่างจังหวัด เริ่มทยอยเข้ามากันแล้วนะครับกับเพื่อนสมาชิกที่ทำที่เสร็จ อ่ามีโทรศัพท์เข้าขออนุญาตยังไม่รับนะครับพี่ เปิดดูไลฟ์อยู่นะครับเดี๋ยวลงไลฟ์แป๊บหนึ่งไลฟ์แป๊บหนึ่ง อีกครั้งนะที่ต้นที่มี กบทองคำคมบาง ดี หนึ่งศูนย์หนึ่ง ห้าลูกไม่ถึงผัว ทองแดงฝอยทองเพียงพร เมล็ดพงพันธุ์เปรังกิ บ่อเว อีกนิดนึงมาอีกนิดนึงคือบ่อเวชุดนี้หมดแล้วก็หมดจริงๆเลยนะ หมดแล้วก็หมดจริงๆเลยนี่ผมให้ดูแล้วกัน ดูของจริงสำหรับคนที่คือรอบรอบนั้นนะผมผมเริ่มทยอยส่งแล้วหรือมีเท่านี้จริงๆนะเนี่ย มีเท่านี้จริงๆนะที่ที่ล้อมอยู่เนี่ยเห็นไหม นี่คือบ่อเวมีเท่านี้จริงๆนะครับหมดแล้วคือ เรียกว่าหมดสวน <laughs> หมดสวนแล้วนะครับผมจะเอามาเอามาเลี้ยงมาฟูมฟักเลยนะครับแบบนี้เลยกับคนที่สนใจทั่วประเทศนะครับ โอเคทองแดง เดี๋ยวรอนิดนึงนะครับแล้วก็ สั่งซื้อได้เลย สั่งซื้อได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้ำข้างหลังหน่อยถ้าไฟตกอ่ะ อันนี้ ดี หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ คือเห็นวันนี้นะเดี๋ยวเราเลี้ยงให้ มันพร้อมกับการจัดจำหน่ายนะครับเดี๋ยวทีมงานยาเหลือป่ะเมื่อวาน
เหลือครับ
เหลือกี่ลิตร
เหลือประมาณ
ร้อยหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราเมื่อวานเรามีการพ่นยาให้กับต้นทุเรียนหมดแล้วนะครับก็ เดี๋ยวผมจะเปิดยาพ่นเลย คือพ่นเน้นเนาะพ่นอัดเลยจี้เลยจู้จี้แบบ เต็มที่เลย นะครับเดี๋ยวเราจะอัดยาให้เต็มที่เพราะว่ายาที่เราใช้ในการพ่นทุเรียนเนี่ยครับ ในรอบนี้นะผมใช้คำว่าเกรดพรีเมียมเลยเกรดพรีเมียมเลยถังหนึ่งเนี่ย ถังหนึ่งที่ในในการพ่นยาที่ผมผสมยาเนี่ยนะครับใช้คำว่าไปดูน้ำหน่อยแล้ว ใช้คำว่า ตีมูลค่าถังยานะครับถังละห้าพัน พันลิตรนะครับผสมไปเนี่ยนะ รอบนี้พ่นไปกี่ถังเนี่ย กี่ถังนะห้าถัง สี่ถังห้าถังถังละห้าพันบาท <laughs> จริงพ่นยาทุเรียนอย่างเดียวนะครับยังไม่รวมอย่างอื่นเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ใช้คำว่า รับรองว่าต้นพันธุ์ของคุณหรือว่าที่เราจะส่งส่งให้กับเพื่อนสมาชิกเนี่ยนะ คลีนเลยคลีนเลย แล้วก็อยู่ในภาวะที่เรียกว่าเลี้ยงแสงแบบสุดๆนี้เลยนะสแลนนี่บางเฉียบเลยสแลนนะตอนซื้อมาสเปคสุดบางสุดแล้วนะแต่สแลนของที่สวนเนี่ยมันบางกว่านั้นอีกนะเพราะว่าสแลนเนี่ยสิบปีนะครับ บางเฉียบเลยตอนนี้ถ้าถ้าบางนี่เป็นกระดาษเนี่ย บางเฉียบเลยเป็นมีดก็แบบเลือดซิบเลยอะ ถ้าเป็นมีดก็เลือดซิบเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นพันธุ์เนี่ยจะอยู่ในภาวะที่ ทนแดดมากๆเนี่ยคุณดูนะว่าคุณจะซื้อหมอนทองก็ได้นะจะทนแดดมากๆนะครับ แกร่งมากๆคือเอาไปปลูกเนี่ยผมบอกเพื่อนสมาชิกเลยคุณไม่จำเป็นจะต้องไปเสียเงินซื้อคุมสแลนอีกแล้วนะเพราะผมเลี้ยงแสงจัดโคตรๆเลย เพราะฉะนั้นไม้เนี่ยมันทนมันสู้มันมันพร้อมกับแดดอยู่ละคุณมีหน้าที่อย่างเดียวคือรดน้ำเดี๋ยวที่ผมรดหน่อยเห็นไหม ปุ๊บนะผมรดน้ำนะครับ รดให้เขาต้องตามที่เขาต้องการนะครับรดตามที่เขารายละเอียดมาคุยกันได้นะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังเป็นเชิง ไม่ใช่ความรู้สึกนะเป็นเชิงสถิติด้วยครับเป็นเชิงวิชาการด้วยนะ มาตรงนี้ครับกับ พันธุ์ที่ได้มาจากสวนจันทวิสูตรนะครับ เมื่อวานเมื่อคืนนะครับถ้าดูสังเกตว่าเมื่อคืนผมไลฟ์ ไลฟ์ทุเรียนดึกมากสี่ทุ่มกว่าเราเพิ่งกลับมาจริงๆนะครับคือเราไปนำต้นพันธุ์ไปเป็นต้นพันธุ์มาจริงๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มีทองลาบูด้วยนะครับที่มาแล้วจากพี่สุวรรณนะ ก็ทีมงานผมไปที่พี่สุวรรณมา เมื่อวันที่ยี่สิบสี่นะครับแล้วก็มาถึงเราประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับยี่สิบหกนะครับ ก็ตอนนี้ต้นพันธุ์ทุเรียนทองลาบูก็เปิดเปิดเปิดรอบใหม่แล้วนะใครที่สนใจได้เลยคืออันนั้นคือแปดร้อยรวมส่งถ้าทองลาบูนะครับ ถามราคา ราคานี้ไม่ไม่แรงเลยเพราะว่าค่าเดินทางมันมีค่าเดินทางนะเพื่อสมาชิกรู้นะเดินทางจากจันทบุรีไป อยู่ยะลานะครับแล้วก็เราก็พ่นยาเลี้ยงฟูมฟักเลยระดมเรียกว่าระดม ระดมการดูแลรักษาเลยนะครับใส่ปุ๋ยอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับพ่นยาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเพื่อนสมาชิกที่สั่งซื้อทองลาบูก็ จะรอบผมจะส่งเดือนหน้าเดี๋ยวผมกำหนดวันอีกทีหนึ่งคือดูฟอร์มให้มันเจ๋งๆแล้วก็จัดส่งพร้อมกัน นะครับใครที่สนใจพันธุ์ทุเรียนทองลาบูคุณไปซื้อได้เลยที่ไลน์ร้านก็คือแอด kingpandurian นะครับ K I S I K I N G P A N D U R I A N นะครับ ทองลาบูเปิด ซื้อแล้วนะครับเปิดซื้อแล้วไปได้เลยครับส่วนชุดนี้ผมก็จะเปิดเหมือนกันเปิดเลยเดี๋ยวราคาไปถามในไลน์เอาผมยังไม่รู้ราคาอัปเดตนะครับอยากได้พันไหนผมแจ้งไปสอบถามได้ แต่เปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวบอกอีกทีเพราะว่าอันนี้คือไม้เพิ่งมาเลยนะจากสวนจันทร์พิสุทธิ์มาถึงลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเลี้ยงเราพ่นยาเราเคลียร์เออรุ่นไหนพร้อมส่งได้เลยรุ่นไหนที่เราจะต้องเลี้ยงเพิ่มเติมนะครับเอาให้มันว่าให้มันสมบูรณ์ก่อนออกถึงมือ จากเราไปถึงลูกค้าทุกท่านนะครับที่สนใจนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้นพันธุ์ทุเรียนอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ที่มาเนี่ยผมจะไม่ไม่จำหน่ายเลยนะครับมันจะต้องผ่านการแอปพูฟผ่านขั้นตอนกระบวนการของเราให้เรียบร้อยให้ดีให้พร้อมส่งให้พร้อมปลูกก่อนนะครับ สนใจก็ติดต่อได้ครับไลฟ์แค่นี้แหละนะ ตรงนี้เลยเปิดตัวนะครับของมาแล้ว ของมาแล้วนะครับยอดพันมาจากสวนจันทวิสูตรเสียบโดยคุณลุงประหลัดแก้ว นะครับแล้วเดี๋ยวผ่านการอัปเกรด เพิ่มคุณภาพให้มันพร้อมให้มันสมบูรณ์โดยลุงหมูตุ้ยพันไม้อีกครั้งหนึ่ง ก่อนจัดจำหน่ายครับ ขอสโลแกนหน่อย ดูชื่อดูชื่อเสื้อใหม่ของเขา ทำนี้ทำท่ายกยกเต็งกล้ามหน่อยเน่ พูดเราสโลแกนหน่อย
ขอโทษนะครับที่ทำให้คุณรวยขึ้น
อันนี้สวัสดีครับ